ใครเคยสงสัยก็เจ้าว่าวัดความดันเนี่ยเราควรจะวัดก่อนกินยารักษาโรคความดัน หรือว่าวัดหลังจากที่ว่ากินยารักษาโรคความดันดีนะเจ้า ไหนมาตอบคำถามกันหน่อย ใครบอกว่าก่อนกินยา พิมพ์เลขหนึ่ง ใครบอกว่าหลังกินยาแล้วก่อนก็ก่อยว่าพิมพ์เลขสองมันหน่อยเจ้าทุกคนอ่าติ๊กตอกติ๊กตอกข้าเจ้าเภสัชเอ็มเฉลยแล้วนะเจ้าทุกคน นั่นก็คือเราควรจะวัดก่อนที่จะกินยารักษาโรคความดันนะเจ้า ยกตัวอย่างนะคะทุกคน คุณกินยารักษาโรคความดันเนี่ยตอนแปดโมงมันก็ แล้วคุณกินข้าวตอนเจ็ดโมงครึ่งคุณก็ควรจะต้องวัดความดันประมาณสักเจ็ดโมงเจ้า อันนี้คือค่าจะเหมาะสมที่สุดเลยนะเจ้าทุกคน และที่สำคัญนะคะ การวัดอย่างสม่ำเสมอทุกวันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะเจ้าทุกคน จะยะให้เรารู้ว่าระดับความดันของเราในแต่ละวันเนี่ยค่ะ มีการสวิงก็มันต่ำมันสูงลำไปก็นะเจ้าเนาะ จะเป็นประโยชน์ต่อคนไข้กับผู้ที่ทำการรักษาของคุณตัวเจ้า ความรู้ในตรงจุดนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยยังบ่ฮู้ข้าเจ้าเภสัชเอ็มบอกเลยว่า บอกเปิ้นออกไปแชร์ให้เปิ้นได้รับรู้กันตัวนะเจ้าทุกคน เป็นประโยชน์มากเลยนะเจ้า ข้าเจ้าก็จะมาพอความดันก่อนว่าวันนี้ของข้าเจ้าได้เต่าหูนะเจ้าทุกคน อ่า ใกล้แล้วใกล้แล้ว เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสาม หกสิบแปด อ่า ความดันของข้าเจ้าวันนี้ถือว่าเป็นปกติเจ้า หนึ่งร้อยสองสแลชหกหก การเต้นของหัวใจอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดเจ้า พ่อแม่พี่น้องวัดได้แต่หูพิมพ์บอกกันพ้องนะเจ้า